สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะอ้าววันนี้แม่บ้านขายพระค่ะพี่เดินทางมาถึง EP ที่ 117 กันแล้วนะคะพี่ๆค่ะ เช่นเคยค่ะ ช่องทางการติดต่อนะพี่นะ 084-915-8065 นะคะพี่ขาจะโทรหรือทักไลน์มาก็ได้นะพี่เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะคะพี่ขามีบริการเก็บเงินปลายทางเช่นเคยนะคะพี่ขาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะพี่นะเรามาดูองค์แรกกันนะพี่นะวันนี้แม่บ้านไปบ้านยายนะคะพี่ขา ยายแกมีพระหลากหลายรายการนะพี่นี่นะคะพี่นี่เลี่ยมมาเลี่ยมเก่าเลี่ยมโบราณมาแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่นะคะเป็นเลี่ยมจับขอบแบบนี้หลายองค์เลยพี่เขาชอบของเขายายบอกว่ายายเป็นผู้หญิงแต่ยายก็ชอบยายว่างี้นะคะพี่นี่นะคะเป็นเลี่ยมจับขอบแบบนี้นะพี่ บ้านยายทั้งนั้นเลยค่ะพี่ขานี่นะคะ ในบ้านก็ได้มาหลายรายการนะพี่นะไปบ้านยาย วันนี้เรามาดูรายการแรกกันนะพี่นะรายการนี้เป็นสมเด็จเก่านะจ๊ะพี่จ๋า นี่นะคะพี่องค์นี้เป็นสมเด็จเก่านะพี่นะ นี่นะคะพี่เป็นสมเด็จเก่านะจ๊ะ เป็นเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะนี่นะคะพี่ เป็นชั้นเป็นอะไรแบบนี้ชัดเจนเนาะพี่เนาะชัดนะคะพี่ดูเนื้อเก่าๆกันเลยนะพี่นะ นี่นะคะองค์นี้เป็นสมเด็จเก่าองค์แรกนะคะพี่ขาแม่บ้านมีสมเด็จไหมพี่รับชมกัน2องค์นะพี่นะ นี่นะคะด้านขอบเนาะนี่ดูด้านหลังกันนะพี่นะ ด้านหลังเป็นลักษณะประมาณนี้นะพี่นะนี่นะคะ อันนี้เป็นสมเด็จเก่าองค์แรกนะพี่นะนี่เป็นเนื้อด้านหลังนะคะพี่ นี่นะคะ สมเด็จเนาะพี่เนาะเป็นสมเด็จเก่านะคะพี่นี่ค่ะ เป็นขอบอีกด้านนะคะพี่ ชมกันเนาะพี่เนาะนี่นะคะพี่ ประมาณนี้นะพี่นะพี่ๆที่สนใจติดต่อแม่บ้านกันนะคะ 084-915-8065 นะคะพี่องค์นี้เป็นสมเด็จเก่าองค์ที่2นะพี่นะ ชมเนื้อกันนะคะพี่ขาเนื้อเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะเป็นเนื้อเก่าๆกันแบบนี้เลยนะ เป็นลักษณะประมาณนี้นะพี่นะนี่นะคะเป็นเนื้อแตกเนื้อลายแบบนี้เลยนะพี่นะเป็นเก่าๆกันเลยค่ะพี่จ๋า องค์นี้เป็นสมเด็จเก่านะจ๊ะพี่ๆสมเด็จเก่าองค์ที่2เนาะพี่เนาะ นี่นะคะ องค์นี้เป็นด้านขอบนะพี่นี่ฝั่งขอบนี่เป็นลักษณะมีรูแบบนี้นะพี่นะ นี่นะคะเป็นรูความเก่านะพี่นะนี่นะคะเป็นร่องรอยตรงนี้นะพี่นะ นี่องค์นี้เป็นสมเด็จเก่านะจ๊ะพี่จ๋า สมเด็จเก่าองค์ที่2เนาะพี่เนาะพี่ที่สนใจติดต่อแม่บ้านกันเข้ามานะพี่นะ 084-915-8065 นะพี่นะพลิกไม่ทันหันไวดูไม่ทันยังไงนะพี่โทรหรือทักไลน์เข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะพี่ที่ add ไลน์ไม่เป็นโทรเข้ามาได้นะพี่นะเดี๋ยวแม่บ้านจะ add ไลน์ถ่ายรูปเพิ่มให้จ้า นี่นะคะ 0849158065 นะพี่นะยังคงเป็นเบอร์เดียวเบอร์เดิมจ้า รายการนี้เป็นน้ำเต้านะจ๊ะพี่จ๋าเป็นน้ำเต้าเนื้อไม้นะพี่นะ นี่นะคะพี่มีตะกรุดนะพี่นะนี่นะคะพี่มีตะกรุดแบบนี้นะพี่นะ นี่นะคะองค์นี้เป็น นี่เป็นน้ำเต้าเนื้อไม้นะพี่นะ นี่นะคะพี่ เก่าๆกันนะนี่เป็นเนื้อไม้นะพี่ขานี่เป็นเนื้อไม้นะจ๊ะพี่ เป็นไม้นะพี่นะนี่นะคะพี่ เป็นลักษณะเนื้อไม้เก่าๆกันแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่นะคะพี่เป็นน้ำเต้าเนื้อไม้นะคะพี่ขา นี่ค่ะเป็นลักษณะมีตะกรุดแบบนี้นะพี่นะ นี่นะคะเป็นตะกรุดแบบนี้นะพี่นะเก่าๆกันไปเลยจ้ะพี่จ๋านี่นะคะ เป็นลักษณะน้ำเต้าเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะ เป็นเนื้อไม้นะคะพี่องค์นี้เป็นไม้นะคะนี่นะคะพี่เป็นน้ำเต้าเนาะ อ้าวรายการถัดมาเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทานะพี่นะ นี่นะพี่เป็นเนื้อทองผสมเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ องค์นี้เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทาเนื้อทองผสมนะจ๊ะพี่จ๋า นี่นะคะเก่าๆมีคราบเขียวแบบนี้เลยนะพี่นะคราบฝุ่นแป้งนะคะพี่ขาเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทานะพี่นะพี่ๆที่สนใจนะพี่นะสามารถโทรหรือทักไลน์มาที่เบอร์โทร 0849158065 นะคะพี่ขามีบริการเก็บเงินปลายทางจ้า ขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะพี่นะดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็ติดต่อแม่บ้านกันมานะพี่นะ องค์นี้เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทาเนื้อทองผสมนะคะพี่ขา มีคราบเขียวนะพี่นะมียันไปด้านหลังแบบนี้นะพี่ขาเป็นลักษณะ ประมาณนี้เนาะพี่เนาะชัดเนาะพี่เนาะติดต่อแม่บ้านกันมาได้นะคะพี่ 0849158065 จ้า นี่นะคะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทาเนาะพี่เนาะ รายการถัดมานะพี่เป็นพระพิมพ์หลวงพ่อปานนะพี่นะองค์นี้ขี่ไก่นะคะพี่ขานี่ค่ะ นี่นะพี่ดูเนื้อนะคะนี่นะคะเป็นเนื้อเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะ เป็นพระพิมพ์หลวงพ่อปานเลี่ยมโบราณนะคะพี่ขานี่นะคะเป็นขี่ไก่นะพี่นะมีสององค์นะพี่นะยายแกเก็บไว้แบบอย่างดีเลยพี่แม่บ้านไป หลายหนเหมือนกันกว่ายายแกจะให้มานะพี่นะลองชมดูนะคะพี่ขาเผื่อถูกใจพี่ๆติดต่อแม่บ้านกันมาได้นะคะพี่ขา สนใจนะพี่นะโทรหรือทักไลน์มาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะพี่องค์นี้เป็นพระพิมพ์หลวงพ่อปานขี่ไก่องค์แรกนะคะพี่ มีสององค์นะพี่ขาเลี่ยมจับขอบลักษณะเดียวกันแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่นะคะ บ้านยายนะคะ วันนี้บ้านยายนะคะแม่บ้านไปเมื่อคืนกลับมาโอ้เกือบมืดนะคะพี่ นี่นะคะพี่ๆนี่ค่ะพี่เป็นลักษณะ พระพิมพ์หลวงพ่อปานขี่ไก่องค์แรกนะคะพี่คะเลี่ยมจับขอบเป็นเลี่ยมโบราณนะพี่นะนี่นะคะพี่เป็นลักษณะแบบนี้เนาะอ้าวรายการนี้ก็เป็นพระพิมพ์หลวงพ่อปานเช่นกันนะพี่นะ นี่นะคะพี่ขี่ไก่เหมือนกันนะคะพี่คะเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะอันนี้สีเข้มนะคะพี่ขาเข้มกว่าองค์เมื่อกี้นะพี่นะ นี่นะคะ เป็นเก่าๆกันแบบนี้เลยนะพี่ดูเลี่ยมเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะ นี่นะคะ เป็นเลี่ยมเปิดหน้าจับขอบไว้เปิดหน้าเปิดหลังนะพี่นะ นี่เป็นพระพิมพ์หลวงพ่อปานขี่ไก่องค์ที่สองนะคะพี่ขา นี่นะคะพี่ เก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะนี่นะคะ แม่บ้านกลับดึกเมื่อคืนค่ะพี่ไปดูนี่ละมานะคะพี่บ้านยายเนาะพี่เนาะ นี่ค่ะ เป็นลักษณะพระพิมพ์หลวงพ่อปานขี่ไก่นะคะพี่ขาเป็นเลี่ยมจับขอบเปิดหน้าเปิดหลังไว้แบบนี้นะพี่นะเก่าๆกันไปเลยจ้านี่นะคะ อ้าวรายการถัดมานะพี่รายการนี้เป็น เหรียญหล่อหลวงพ่อไปเนื้อทองผสมนะพี่นะ เป็นลักษณะเหรียญหล่อรูปไข่แบบนี้นะพี่นะ นี่นะคะ พี่ชมเนาะพี่เนาะเป็นหล่อเนื้อทองผสมเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะชมนะคะพี่ขา เป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะนี่นะคะ มีคราบดำๆคราบอันนี้นะพี่นะด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะมีคราบแป้งคราบฝุ่นนะพี่นะ นี่นะคะองค์นี้เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไหลนะพี่นะพลิกไม่ทันหันไวยังไงต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆไว้ณที่นี้ด้วยนะคะพี่ ยังไงโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะพี่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ขานี่นะคะ เป็นลักษณะเหรียญหล่อหลวงพ่อไหลนะคะพี่เนื้อทองผสมเนาะพี่เนาะยังไงพี่ๆดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็ติดต่อแม่บ้านกันมาได้นะคะพี่ขา นี่นะคะ รายการนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณนะพี่นะ นี่นะคะ พี่เป็นท้าวเวสสุวรรณเนื้อทองผสมเล็กๆเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่ จิ๋วแต่แจ๋วนะคะ พี่ความเก่ามาเต็มนะพี่นะ นี่นะคะพี่ๆขาองค์นี้เป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะพี่ขา นี่ค่ะ นี่เป็นด้านหลังนะพี่นะ ชัดเนาะพี่เนาะชัดอยู่นะคะพี่ขาไม่ชัดเจนยังไงต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ รบกวนโทรหรือทักไลน์มานะพี่นะ 0849158065 นะคะพี่ๆทักกันเข้ามาโทรกันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ องค์นี้เป็นท้าวเวสสุวรรณเนื้อทองผสมเก่าๆกันแบบนี้เลยนะพี่นะ องค์เล็กจิ๋วแต่แจ๋วนะคะพี่ขานี่นะคะ ความเก่ามาเต็มพี่นี่ค่ะ นี่เป็นใต้ฐานนะพี่นะใต้ฐานเป็นลักษณะ ประมาณนี้นะพี่นะคะ นี่เนาะพี่เนาะ นี่ค่ะองค์นี้เป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะพี่ๆค่ะนี่ค่ะ รายการถัดมานะพี่อันนี้เป็นพระวัดปากน้ำนะพี่นะเก่าๆกันแบบนี้เลยนะพี่นะเคลือบสแลกนะพี่นะ นี่นะคะพี่เป็นพระวัดปากน้ำเคลือบสแลกนะคะพี่นะ นี่นะคะเป็นลักษณะเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่เป็นพระวัดปากน้ำเคลือบสแลกนะคะพี่ขาออกจากกรอบนะคะพี่ขาแกะออกจากเลี่ยมนะคะพี่องค์นี้นะคะพี่แกะออกจากเลี่ยมนะคะพี่ขานี่เป็นด้านหลังนะพี่นะ ความเก่านะพี่นะด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะคะอันนี้เป็นลักษณะ พระวัดปากน้ำเคลือบสแลกแกะออกจากเลี่ยมนะคะพี่ขาองค์นี้เจ้าของยายบอกว่าแกะออกมาให้ดูเลยว่างั้นยายแกะออกจากเลี่ยมมาให้ดูนะคะพี่ขานี่นะคะ นี่เป็นด้านขอบนะนี่นะคะพี่ ขอบเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะ เก่าๆกันไปเลยนะพี่นะเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะ นี่นะคะ องค์นี้เป็นพระวัดปากน้ำเคลือบสแลกนะพี่นะ องค์นี้แกะออกจากกรอบนะคะพี่ขานี่นะคะพี่เป็นเก่าๆกันไปเลยจ้ะพี่จ๋าพี่ๆที่สนใจนะพี่ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็ติดต่อแม่บ้านกันเข้ามานะพี่นะคิดให้ดีนะคะพี่ขาก่อนปิดแม่บ้านมีบริการเก็บเงินปลายทางจ้า องค์นี้เป็นเขี้ยวนะคะพี่ขา เป็นเสือเขี้ยวแกะมีจานเก่าๆกันเลยนะพี่นะ นี่นะคะพี่ๆเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะ นี่นะพี่ขา สวยงามนะพี่นะมีจานเต็มตัวเลยนะพี่ขานี่นะคะเป็นเสือเขี้ยวแกะมีจานเต็มตัวนะพี่นะ เก่าๆกันไปเลยนะพี่นะศิลปะสวยงามนะคะพี่ขานี่นะคะเป็นจานเก่าๆกันแบบนี้เลยนะพี่นะ เป็นเนื้อเหลืองๆมันๆเก่าๆกันอย่างนี้เลยค่ะพี่ขาสวยนะพี่นะแกะได้สวยนะคะพี่ขา นี่นะคะ องค์นี้เป็นเสือนะคะพี่ขาเสือเขี้ยวแกะนะคะพี่ขานี่นะคะ จานยันล่างนี้เลยนะพี่นะนี่นะคะเป็นลักษณะจานเต็มนะพี่นะ นี่ค่ะ ลวดลายสวยงามนะพี่จานเก่าๆเหลืองๆมันๆกันแบบนี้เลยค่ะพี่ขา นี่นะคะพี่ พี่ที่สนใจนะพี่นะติดต่อแม่บ้านมาได้นะคะพี่ขา 0849158065นะคะพี่ๆนี่นะคะ องค์นี้เป็นเสือนะคะพี่ขาเป็นเขี้ยวนะพี่นะเสือเขี้ยวแกะนะคะพี่ขามีจานเต็มตัวเหลืองๆมันๆเก่าๆกันไปเลยจ้ะพี่จ๋านี่นะคะพี่ นี่นะคะโอ้ยเก่าๆเก่าค่ะพี่ขาองค์นี้เก่ามากๆเลยค่ะ อ้าวรายการถัดมาเป็นพระปิดตาสายวัดสะพานสูงนะพี่นะในบ้านมีไหมพี่รับชมกัน2รายการนะพี่นะวันนี้นะคะพี่ นี่นะคะ เป็นลักย่นๆแบบนี้เลยนะพี่นะนี่นะคะแห้งๆย่นๆกันเลยนะพี่นะเป็นพระปิดตาสายวัดสะพานสูงนะพี่นะมีมา2องค์นะพี่ นี่เป็นองค์แรกนะคะพี่ขาองค์แรกเป็นองค์เล็กนะพี่นะ นี่นะคะพี่เป็นลักษณะพระปิดตาสายวัดสะพานสูงนะพี่นะ ประมาณนี้นะพี่นะเป็นองค์แรกนะคะพี่ขา นี่ค่ะ ย่นๆเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะ นี่นะคะเป็นพระปิดตาสายวัดสะพานสูงเนาะพี่เนาะนี่เป็นใต้ฐานนะคะพี่ๆค่ะใต้ฐานเป็นลักษณะแบบนี้เก่าๆกันเลยนะพี่นะนี่นะคะเป็นปิดตาสายวัดสะพานสูงองค์แรกนะพี่องค์เล็กนะคะพี่อ่ะเราดูองค์ใหญ่กันนะพี่นะ นี่นะคะเป็นลักษณะ พระปิดตาสายวัดสะพานสูงนี่นะคะพี่เป็นเนื้อแบบนี้นะพี่นะเก่าๆกันแบบนี้เลยนะพี่นะชมเนาะพี่เนาะพลิกไม่ทันหันไวยังไงรบกวนโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะ 084-915-8065 นะคะพี่มีบริการเก็บเงินปลายทางจ้าขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะพี่ขาอ่ะ องค์นี้เป็นพระปิดตาสายวัดสะพานสูงนะคะพี่ขาเป็นลักเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะย่นๆแห้งๆกันแบบนี้เลยค่ะพี่ขานี่นะคะองค์นี้เป็นองค์ที่สองนะพี่นะสวยงามมากนะคะพี่ขาเก่าๆกันเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะ เก่านะพี่ขาเก่าจ้ายายบอกว่าโอ้ยยายเอาไว้นานแล้วไม่รู้ปีไหนเป็นปีไหนยายก็จำไม่ค่อยได้ยายบอกงี้ค่ะพี่ขา นี่นะคะพี่ๆเป็นลักษณะพระปิดตาสายวัดสะพานสูงนะพี่นะ แม่บ้านนี่ไปหลายหนมากเลยนะคะกว่ายายจะให้เข้าไปหาที่บ้าน ไปตะล่อมยายหลายหนมากจ้ะพี่จ๋านี่นะคะไม่ย่อท้อค่ะพี่นี่นะคะแม่บ้านไม่ย่อท้อเพื่อพี่ๆ FC เนาะพี่เนาะ รายการถัดมานะพี่ รายการนี้เป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะพี่ขา นี่นะคะเป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะองค์นี้เป็นจอบใหญ่นะคะพี่เป็นเนื้อเขียวๆคล้ำๆเก่าๆกันแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่นะพี่ชมนะคะพี่ขาพี่ที่สนใจนะพี่นะดูให้ใจดูให้ชอบแล้วก็ติดต่อแม่บ้านกันมาได้นะคะพี่ 084-915-8065 นะคะพี่ขาองค์นี้เป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะพี่นะ นี่นะคะ นี่เป็นด้านหลังนะพี่นะเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะนี่นะคะพี่ พลิกไม่ทันหันไวดูไม่ทันยังไงรบกวนที่พี่โทรหรือทักไลน์มานะพี่นะ 084-915-8065 นะคะพี่คะ องค์นี้เป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะพี่นี่นะคะ รายการถัดมาเป็นจอบเล็กนะพี่นะ องค์นี้เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะพี่นะเล็กๆอย่างนี้นะพี่โอ้โหเนื้อเก่าๆกันอย่างนี้แสดงว่ายายแกเก็บไว้นานจริงๆนะพี่ พระชุดนี้เป็นพระของยายนะคะเป็นบางอย่างที่แม่บ้านมีที่บ้านแม่บ้านก็เติมใส่ของแม่บ้านเข้าไปที่ยังอยู่เนาะพี่เนาะนี่นะคะ องค์นี้เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขาเป็นเนื้อเก่าๆเขียวๆคล้ำๆคราบฝุ่นคราบไคลเต็มแบบนี้เลยนะพี่นะ ดูไม่ชัดเจนยังไงนะพี่นะโทรหรือทักไลน์มานะคะ 084-9158065 นะพี่นะ ติดต่อกันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้จ้า นี่เป็นด้านหลังนะพี่อ้าวองค์นี้เป็นเหรียญจอบเล็กนะคะพี่หลวงพ่อเงินนะคะพี่ เป็นด้านหลังนะพี่นะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะสวยงามนะพี่นะความเก่ามาเต็มนะพี่นะยายคงเก็บไว้นานจริงๆเก่ามากเลยค่ะ รายการถัดมาเป็นพระกิ่งก้นทองนะพี่นะ พระกิ่งก้นสีทองนะคะพี่ๆขานี่นะคะเป็นพระกิ่งก้นสีทองเนาะพี่เนาะ นี่นะคะรายละเอียดสวยงามนะพี่นะ พระกิ่งนะพี่นะนี่นะคะเป็นก้นสีทองเนาะพี่เนาะ สวยงามค่ะพี่ขาสวยงามนะคะพี่นี่นะคะกลีบดอกบัวตรงใต้ฐานก็สวยงามนะพี่นะนี่ค่ะพี่ ดูด้านข้างนะพี่นะนี่นะคะด้านข้างเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะองค์นี้คือเป็นพระกิ่งก้นสีทองนะคะพี่ขา นี่นะคะพี่ เป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะ นี่นะคะ องค์นี้เป็นกริ่งก้นสีทองเนาะพี่เนาะ สวยนะพี่นะสวยงามนะคะนี่นะคะฐานบัวสวยพี่ขานี่นะคะ ใบหน้าใบตาชัดเจนเนาะพี่เนาะ นี่นะคะ อ้าวอันนี้เป็นลักษณะใต้ฐานนะพี่ใต้ฐานเป็นสีทองนะพี่นะต่อโค้ดมีเลข3แบบนี้นะพี่นะ ชมกันเนาะพี่เนาะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะพี่ขาพี่ๆที่สนใจติดต่อแม่บ้านกันมานะพี่นะมีบริการเก็บเงินปลายทางจ้า อ้าวรายการถัดมานะพี่เป็นเหรียญ หลวงพ่อเท่านะคะพี่ขา วัดปราสาทนะพี่นะ นี่นะคะนี่นะคะพี่หลวงพ่อเท่ามีชื่อแบบนี้วัดปราสาทรุ่นหนึ่งนี่นะคะพี่ขาเป็นเหรียญเก่านะพี่นะเป็นลักษณะเหรียญเก่านะพี่นะนี่นะคะพี่เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเท่านะคะพี่ขารุ่นหนึ่งนะพี่นะนี่ชัดเนาะพี่เนาะไม่ชัดเจนยังไงโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะ 0849158065 นะคะพี่ มีบริการเก็บเงินปลายทางจ้า ขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะพี่ขา นี่นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเท่าวัดปราสาทรุ่นแรกนะคะพี่ขารุ่นหนึ่งเขาเขียนแบบนี้เนาะพี่เนาะ นี่นะคะนี่เป็นเนื้อด้านหลังนะพี่นะเป็นด้านหลังนะคะเป็นลักษณะเหรียญเสมานะคะพี่นะ อำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองแบบนี้เลยนะพี่นะ ดูด้านขอบกันนะคะพี่ขาขอบเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะพี่เนาะนี่จะ ขอบแบบนี้นะพี่นะ อันนี้เป็นเหรียญ หลวงพ่อเท่าวัดปราสาทนะคะพี่ขานี่ค่ะ รุ่นแรกรุ่นหนึ่งแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่นะพี่เป็นเหรียญเสมาเนาะพี่เนาะ นี่ค่ะสวยงามพี่สวยงามอ้าวรายการถัดมานะพี่อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะพี่ขาหลวงพ่อแดงปี15นะพี่นะ นี่นะพี่มีชื่อหลวงพ่อแบบนี้หลวงพ่อแดงแบบนี้นะคะพี่2515นะพี่นะ นี่นะคะพี่ขาเป็นลักษณะเหรียญหลวงพ่อแดงปี2515นะคะพี่ ชัดเนาะพี่เนาะชัดนะคะพี่ขายังไง พี่ๆที่สนใจนะพี่นะติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะพี่นี่นะคะองค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงปี15นะคะพี่ ชมด้านหลังกันเนาะด้านหลังเป็นลักษณะยันแบบนี้นะคะพี่วัดหลวงพ่อแดงอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะคะพี่ขานี่นะคะ พี่ๆที่สนใจติดต่อกันมาได้นะคะพี่ๆนี่ค่ะ ชัดเนาะพี่เนาะชัดนะคะพี่นี่นะคะนี่เป็นด้านขอบนะคะพี่ขานี่ค่ะขอบแบบนี้นะพี่นะขอบเป็นลักษณะแบบนี้แม่บ้านให้ดูนะคะพี่ขาขอบนะจ๊ะพี่นี่นะคะ นี่นะพี่นะ นี่ค่ะ อ้าวรายการถัดมานะพี่ <laughs> รายการนี้เป็นหลวงพ่อเนียมเนื้อตะกั่วสองหน้านะคะพี่เลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลี่ยมโบราณเปิดหน้าเปิดหลังนะคะพี่ขานี่ค่ะ เป็นหลวงพ่อเนียมเนื้อตะกั่วนะพี่นะ นี่นะคะพี่เป็นพระหลวงพ่อเนียมเนื้อตะกั่วสองหน้านะพี่นะเป็นเลี่ยมแบบนี้นะพี่นะ เก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่ขา นี่นะคะอีกฝั่งหนึ่งนะคะพี่เป็นเลี่ยมบ้านยายพี่ดูรู้เลยเลี่ยมแบบนี้บ้านยายจ้ะ <laughs> ยายเอาไปเลี่ยมแบบนี้มา <laughs> หลังเดียวเลยค่ะพี่แบบนี้ค่ะนี่นะคะพี่เป็นลักษณะเหรียญ หลวงพ่อเนียมนะคะพี่เนื้อตะกั่วสองหน้านะคะเป็นหลวงพ่อเนียมเนื้อตะกั่วสองหน้านะพี่นะ เป็นเลี่ยมจับขอบแบบนี้นะพี่นะเก่าๆกันไปเลยจ้านี่นะคะพี่ๆที่สนใจนะพี่นะ084-915-8065นะคะพี่คะ ติดต่อแม่บ้านกันมาได้เนาะพี่เนาะอ้าวรายการถัดมานะพี่ นี่เป็นพระเนื้อดินนะคะพี่คะ องค์นี้เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อผาดนะพี่วัดดงตาลนะพี่นะ นี่นะคะ นี่เป็นลักษณะพระเนื้อดินหลวงพ่อผาดวัดดงตาลนะพี่นะเลี่ยมแบบนี้บ้านยายนะพี่นะเก่าๆกันอย่างนี้เลยค่ะพี่ขา องค์นี้เป็นหลวงพ่อผาดนะคะพี่ขานี่ค่ะเป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อผาดนะพี่เป็นเนื้อลักษณะแบบนี้นะพี่นะเป็นเลี่ยมจับขอบไว้แบบนี้เปิดหน้าเปิดหลังนะจ๊ะพี่จ๋า นี่นะคะเป็นเนื้อแบบนี้นะพี่นะพี่ๆที่สนใจนะพี่นะโซหรือทักไลน์มาพี่ขาดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็ติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะพี่นะ องค์นี้เป็น พระเนื้อดินหลวงพ่อผาดนะคะพี่ขา วัดดงตาลนะพี่นะนี่ค่ะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะพี่ขาสีสันแบบนี้เลยนะพี่นะนี่นะคะเข้มๆแบบนี้เข้มกว่านี้นิดนึงนะพี่นะ อ้าวรายการถัดมานะพี่ รายการนี้เป็นฤาษีพรหมมานะคะพี่ขาพร้อมกล่องแบบนี้นะพี่นะ นี่นะคะ เป็นฤาษีพรหมมานะคะพี่ขานี่นะคะพี่ ออกวัดสุทัศน์นะพี่นะเป็นเนื้อไม้นะพี่ขานี่นะคะ เป็นฤาษีพรหมมาออกวัดสุทัศน์เนื้อไม้นะพี่องค์นี้เป็นเนื้อไม้นะคะพี่ขานี่นะคะ มันเก่าๆกันนะพี่นะเป็นเนื้อไม้นะคะพี่ขาชมนะพี่นะเป็นเนื้อไม้เก่าๆกันแบบนี้นะวัดสุทัศน์นะคะพี่ขาเป็นฤาษีพรหมมานะคะพี่ออกวัดสุทัศน์นะคะพี่ฤาษีองค์นี้ทำออกที่วัดสุทัศน์นะคะพี่ขา นี่นะคะพี่เนื้อไม้มันๆเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะนี่นะคะ เป็นฤาษีพรหมมานะพี่ขาออกวัดสุทัศน์ตอกหมายเลขนะพี่นะ มีหมายเลข51แบบนี้นะพี่นะนี่นะคะพี่ เป็นไม้นะคะพี่ขาเป็นเนื้อไม้เก่าๆมีหมายเลขนะพี่นะหมายเลข51นะคะองค์นี้ค่ะพี่ เป็นฤาษีพรหมมาวัดสุทัศน์นะคะพี่ขานี่นะคะมีอุดด้านใต้ฐานแบบนี้นะคะพี่อุดผงด้านใต้ฐานแบบนี้นะคะพี่ขาองค์นี้เป็นไม้นะคะพี่ขาเป็นฤาษีพรหมมาเนื้อไม้ออกวัดสุทัศน์นะพี่นะ มีอุดผงแบบนี้นะคะพี่ขาแล้วก็มีตอกหมายเลขมีหมายเลขด้านหลังเป็น51นะคะพี่นะ นี่นะคะพี่ๆเป็นฤาษีนะคะพี่ขาชัดเนาะพี่เนาะชัดเนาะพี่เนาะเป็นไม้เก่าๆกันนะพี่แกะยากลวดลายสวยงามนะพี่นะ นี่นะคะรายละเอียดดีนะพี่นะสวยเลยค่ะพี่ขานี่ค่ะ นี่นะคะพี่ๆ พี่ๆที่สนใจนะพี่นะติดต่อกันเข้ามา 0849158065 นะคะพี่มีบริการเก็บเงินปลายทางจ้า อ้าวรายการถัดมานะพี่รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อช่วงนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อช่วงวัดบางแพรกใต้นะคะพี่คะ นี่นะคะพี่ ประมาณนี้นะพี่พศ2488แบบนี้นะพี่คะ เป็นเหรียญหลวงพ่อช่วงนะพี่นะมีชื่อหลวงพ่อแบบนี้นะคะพี่คะหน้าตาหลวงพ่อชัดเจนมีลูกในตานะพี่นะมีใบหูแบบนี้นะพี่นะ ชัดเจนทุกรายละเอียดเนาะพี่เนาะนี่นะคะพี่ๆ อ้าวองค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อช่วงนะคะพี่ขาวัดบางแพรกใต้นะพี่นะนี่นะคะด้านหลังของเหรียญนะพี่นะเป็นลักษณะเป็นยันแบบนี้นะพี่นะ เป็นลักษณะเหรียญเก่าพศลึกอยู่นะคะพี่ขานี่นะคะพี่ๆสนใจนะพี่นะติดต่อแม่บ้านกันมาได้นะคะพี่ขา0849158065จ้า นี่นะคะพี่ๆดูด้านขอบกันเนาะพี่เนาะองค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อช่วงวัดบางแพรกใต้นะคะพี่ขาหลวงพ่อช่วงนะคะพี่ๆนี่นะคะ นี่ค่ะพี่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ขา รายการถัดมานะรายการนี้เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อทาบหลังสีผึ้งนะพี่นะเป็นถ่ายเต็มองค์เก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะ นี่นะคะพี่ขาเป็นหลวงพ่อทาบหลังสีผึ้งนะพี่นะ เก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่จ๋านี่นะคะพี่ๆดูกรอบนะพี่นะเลี่ยมแบบเคลอะแล้วค่ะพี่ขานี่นะคะอ้าววันนี้นะคะแม่บ้านก็ฝากพี่ FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเช่นเคยนะคะพี่ขา แม่บ้านก็ ยังไงก็ฝากร้านแม่บ้านน้อยๆด้วยนะจ๊ะพี่ วันนี้พี่ๆที่สนใจนะพี่นะสามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร 084-915-8065 นะคะพี่ขาพี่ๆท่านใดที่ add ไลน์ไม่เป็นโทรมานะคะพี่เดี๋ยวแม่บ้านจะ add ไลน์ถ่ายรูปเพิ่มให้ค่ะ แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางเช่นเคยนะคะพี่ขา วันนี้แม่บ้านพูดผิดทำอะไรไม่ถูกต้องนะคะพี่ หรือว่ารูปภาพไม่ชัดเจนพลิกไม่ทันหันไวยังไงต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆไว้ณที่นี้ด้วยนะคะพี่ขาอ้าว ยังไงก็ต้องกราบขอบพระคุณทุก การตอบรับ ของพี่ๆ FC ทุกคนนะคะพี่ขาวันนี้แม่บ้านขอจบคลิป EP ที่ 117 ไว้เพียงเท่านี้นะคะพี่สวัสดีค่ะ